6 ท่า วอร์มอัพก่อนวิ่ง ที่จะทำให้คุณวิ่งดีขึ้นเยอะมากๆเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ XX Journey Channel ครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน วันนี้ผมจะมาแนะนำ 6 ท่า วอร์มอัพก่อนวิ่งที่จะทำให้คุณวิ่งดีขึ้นมากๆเลย ซึ่งผมย้ำในทุกคลิปเลยว่าการวอร์มอัพก่อนวิ่งเนี่ยสำคัญที่สุดสำคัญมากๆสำคัญ 50% ของการวิ่งเลยด้วยซ้ำเพราะว่าหลายคนลืมวอร์มอัพก่อนวิ่งนะครับ หลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนท้องถนนการวิ่งบนสวนสาธารณะหรือการวิ่งที่ไหนก็ตาม ผมสังเกตหลายๆคนว่า ไม่มีการออกวอร์มอัพก่อนวิ่ง เพราะว่า แน่นอนคุณก็อยากจะวิ่งใช่ไหมคุณขับรถมา แล้วก็คุณก็เปิดประตูลงรถ แล้วคุณก็ใส่รองเท้า แล้วคุณก็วิ่งไปเลย โดยคุณลืมการวอร์มอัพซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ผมต้องบอกเลยสิ่งสำคัญจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับนักวิ่งหัดใหม่ จริงๆผมเชื่อว่านักวิ่งโปรอ่ะเขารู้กันหมดแล้วแหละว่ามันต้องวอร์ม warm up จริงๆ เพื่อให้ประสิทธิภาพและร่างกายของคุณพร้อมสำหรับการวิ่ง ไม่ว่าจะเป็น 5 โล 10 โล 15 โล 20 โล ไปจนถึงมาราธอน เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับนักวิ่งที่ขี้เกียจวอร์มอัพผมเองมี 6 ท่า วอร์มอัพก่อนวิ่งแนะนำซึ่งคุณต้องทำตามให้ได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาย่นเวลาสำหรับมือใหม่หัดวิ่งนะว่าโหแบบขี้เกียจวิ่งกันมากเลยใช่เอ้ยขี้เกียจวอร์มอัพกันมากเลยใช่ไหมโอเค ขี้เกียจวอร์มอัพกันนัก เอาท่า วอร์มอัพที่แบบว่าโคตรโคตร basic เลย แล้วก็ ประหยัดเวลา แบบวอร์มอัพได้ ท่าแรกนะครับสำหรับคนที่วิ่งแล้ว เจ็บหัวเข่าเพราะคุณไม่ได้วอร์มนะครับผม เราไม่พูดถึงแบบว่าสภาพหัวเข่าที่ สึกอะไรสึกหรออะไรไม่พูดถึงนะครับ พูดถึงการวอร์มอัพคือถ้าคุณวิ่งแล้วเจ็บเข่า ต้อง ท่านี้นะครับ ยืนตัวตรงนะครับ ยกเข่ามาด้านหน้านะครับ แล้วเอามือประสานกัน แล้วก็จับตรงหัวเข่าเนาะแล้วก็ดึงขึ้นหนึ่งเห็นไหมครับมันดังกรึบ ดึงขึ้นนับหนึ่งนะครับ เข่าซ้ายครับปึ๊บ ประสานกันแล้วก็ดึงขึ้นนับสองเห็นไหมครับ ทำอย่างนี้ไปเท่าไหร่ดี20 ครั้ง เนี่ยครับ คือสาเหตุที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่า ให้เข่าให้เอ็นหัวเข่าอ่ะมันรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าอยู่ๆอ่ะ ถ้าคุณจะลงสนามแล้วคุณก็ไปวิ่งเลยอ่ะมันจะ คือการวิ่งอ่ะ มันหนัก ไม่พูดถึงการวิ่งเหยาะๆนะคือการวิ่งเหยาะๆก็โอเคนะคงไม่เจ็บอะไรมากมายหรอกนะครับแต่ว่าถ้าคุณวิ่งเร็วพอสมควรในตัวคุณวิ่งแบบ โหมมากพอสมควรมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราจึงต้องวอร์มก่อนนี่ เลย20ยัง ฮะ โอเค หันให้ดูด้านข้างอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะปึ๊บ จริงๆแล้วอ่ะการวอร์มอ่ะควรจะวอร์มประมาณ 15-20 นาทีเลยนะแต่ว่าคลิปเนี้ย ตัดต้นชนปลายแบบย่นระยะเวลาสำหรับคนขี้เกียจวอร์มอัพเลยนะครับ ท่าที่2เป็นการคลายกล้ามเนื้อต้นขาหน้าขาแล้วกันนะกล้ามเนื้อหน้าขาด้านหน้า ถ้าคุณวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วคุณเจ็บตรงนี้ตรงหน้าขานะครับ ให้วอร์มอัพท่านี้ครับ อ่ะ ปึ๊บ นี้ ปึ๊บทำไป 20-30 ครั้งก็ว่ากันไปนะครับ ท่านี้จริงๆอ่ะคือจริงๆทุกท่าที่ยืนอ่ะ มันช่วยเราเลือก balance ด้วยนะครับ เนี่ย ดึงขึ้นจนถึงเอวเลยนะ อ่ะ ปึ๊บมองไม่เห็นใช่ไหม ปึ๊บคือจริงๆแล้วผมจะแบบว่าจริงๆแล้วผมชอบแบบ ยืนค้างไว้เพื่อทดสอบ test balance ตัวเองปึ๊บอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ดึงขึ้น จะสังเกตว่าตรงเนี้ยตึง ไม่ใช่ตึงสิคลายสิใช่ไหม <laughs> อ่ะเนี่ยก็จะเป็นอย่างประมาณอย่างนี้ทำสัก 20-30 ครั้งอะไรประมาณอย่างนั้นนะท่าต่อไปนะครับอาจจะยากสักนิดนึงแต่ว่า ค่อยๆทำไปแล้วกันนะครับคือยืนตัวตรงเอาเตะขานะเหมือนเตะตะกร้อครับปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วดึงขึ้นมา ตรงเนี้ยเราจะได้ คลายทั้งขาเลยนะครับผมท่านี้กดตัวลงนิดนึงก็ได้นะครับเนี่ยเราจะรู้สึกเนี่ยตรงเนี้ยตึงแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บของ IT band ได้ด้วยนะครับผม IT band คือตรงเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ ทำไป เนี่ยครับตรงเอ็นหลังเข่าใช่ไหมเออใช่มันคือเอ็นหลังเข่า ต้องวอร์มท่านี้ครับ คือ เราจะยืดขาไปข้างหน้าด้วยนะ คือเอาช้าๆนะครับคือ อธิบายไม่ถูกเลยนะ <laughs> งอเข่าก่อนใช่ไหมงอเข่าเตะเท้าไปข้างหลังแล้ว เตะไปข้างหน้าโดยการตรงนี้จะต้องยืดขึ้นด้วย ยืดไปข้างหน้าแล้วก็เตะกลับ มันจะทำให้ตรงนี้ครับ คลาย เอ็นหลังหัวเข่าจำไว้ครับเป็นอะไรที่นักวิ่งมือใหม่ โดนเยอะที่สุดเลย ท่าสุดท้ายนะครับของการวอร์มอัพก่อนวิ่งนะครับผมท่านี้จะ ช่วยเรื่องหน้าอกกับหัวไหล่นะครับผมคือ กางแขนอย่างนี้นะครับแล้วก็ฮึบอย่างนี้ ตบเข้าตบเข้านะครับ คือถ้าคุณสังเกตนะถ้าคุณวิ่งระยะไกลๆไม่รู้ไกลแค่ไหนที่เรียกว่าไกลของคุณนะแต่ว่าถ้าคุณ แบบ หมุนก่อนละกันถ้าคุณแบบว่าวิ่งระยะไกลๆอ่ะ จะสังเกตว่าช่วงตรงนี้ช่วงคอบ่าไหล่จะตึงมากๆเลย ซึ่งก็เป็นกันทุกคนนะ เป็นทุกคนจริงๆผมก็เป็นเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมา warm up กันก่อนนะครับผม โอเคนะ ทำอย่างเงี้ยประมาณแบบ30 วิอะไรประมาณอย่างนั้น นะครับ นี่ โอ้เยี่ยมมากนะครับผมก็ น่าจะประมาณนี้6ท่าเอง6ท่าแค่นั้นเองผมว่าทำไม่เกิน5นาทีหรอกนะครับผมรู้เพราะฉะนั้นยังไงยังไงวอร์มอัพเป็นสิ่งสำคัญครับก็ขอบคุณนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับหวังว่าทุกคน ก็คงนำไปใช้นะครับอย่าลืมวอร์มอัพนะครับ ถ้า งงละเหนื่อย <laughs> ก็ถ้าคลิปนี้ ถ้ามันจะทำให้เกิดประโยชน์กับคุณก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะครับขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ